กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆครับวันนี้ผมมีเกม NFT ใหม่ล่าสุดครับที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับกับเกม myneighboralice และในปัจจุบันครับซีซั่นสองนะครับได้จัด AirDrop เป็นเหรียญแจกเหรียญฟรี AirDrop ให้กับเพื่อนๆครับโดยเรานะครับสามารถหา AirDrop ได้ฟรีและนำไปขายในแพลตฟอร์มครับราคาณปัจจุบันนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปด บาท ถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับโดยตีเฉลี่ยเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ครับ โดยเราสามารถนำเหรียญนะครับ ถ้าเราได้จากกิจกรรม AirDrop เนาะ เอาเหรียญไปขายในแพลตฟอร์ม Binance Smart Chain ได้ครับ เป็นเกมแนวทำฟาร์มครับ ให้เราไปประจนภัยในเกาะหนึ่งครับ และให้เราเนี่ยสามารถเช่า land หรือเช่าเกาะฟรีได้ และเราสามารถครอบครองหรือว่าซื้อ land เป็นของตัวเองได้ครับ และประจนภัยในเกาะนั้นนะครับ และทำฟาร์มต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนาฟาร์มตัวเองและหาเหรียญโทเค็นครับที่จะเป็นเศรษฐกิจในตัวเกม และสามารถผลิตโทเค็นออกมา และนำไปขายในตลาด Marketplace ได้นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับ เราสามารถทำฟาร์มใน world ต่างๆ ได้ครับ ออกสำรวจหาทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตกปลา ไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มต่างๆครับ ตัดไม้ปลูกพืชนะครับ ได้หมดเลย และเป็นเกมที่น่าสนใจสุดๆครับ และมีตลาดซื้อขาย Marketplace ให้กับเราด้วยเหมือนกันครับ มีการขาย land ด้วยราคานะครับ ก็จะเป็นเหรียญโทเค็นอลิสที่เราสามารถซื้อขายจาก Binance Smart Chain ได้นั่นเองนะครับผม และในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเข้าไป Sign in เพื่อที่จะเข้าไปเล่น Beta Season นั่นเองครับ โดยให้เรานะครับกด Sign in แบบนี้เข้าไปและเชื่อมต่อโดย MetaMask ครับ จากนั้นนะครับให้เราสามารถครับ claim land ฟรีได้นั่นเองนะครับ กดเคลมฟรีตรงนี้ครับ ให้เราครับกดส่งเข้าไปที่อีเมลของเราครับ โดยเราเนี่ยเพื่อยืนยันตัวตนของเราในอีเมลครับ จากนั้นครับให้เราเนี่ยกด verify อีเมลแบบนี้นะครับผมได้ land มาเรียบร้อยนี่ก็จะเป็น land ฟรีที่เราสามารถหาได้เองจากในตัวเว็บไซต์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกมได้ เราจะดาวน์โหลดผ่านมือถือ หรือว่าดาวน์โหลดผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ให้เรากดแบบนี้ครับผม หลังจากที่เรารอดาวน์โหลดตัวเกมแล้วก็อัปเดตนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า Reward ครับ นี่ก็จะเป็นเปิดให้กับเราสามารถลงทะเบียนและทำภารกิจ AirDrop ได้ครับ และเราก็สามารถได้รับเหรียญฟรีได้ด้วยเหมือนกันครับ โดยเรานะครับผมให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างครับ โดยมันจะมีนะครับ กิจกรรมให้กับเราทำหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยจอยนะครับนี่ Discord กับเรานะครับ พอเราเข้ามา Discord นะครับให้เรานะให้ทำการเข้าร่วมนะครับดีเห็นไหมจะเป็น Discord ของตัวเกมนะครับโอเค จากการเข้าร่วมครับ อย่าลืมครับให้เราเนี่ยมา Verify ตรงนี้ด้วยนะครับ โดยให้เราเนี่ยกดตรงนี้ครับอ่าแล้วก็กดยินยอมนะครับผมปุ๊บ จากนั้นเนี่ยกด Verify ตรงนี้นะครับ ไปตั้งค่า message นะครับ ให้เรา continue แบบนี้ครับปึ๊บ จากนั้นกด continue ครับ แล้วก็กรอกหมายเลขนะครับที่เขาส่งมาให้กับเรานะครับ หนึ่ง สี่ ห้า สาม สาม หก หนึ่ง นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ผมเราก็ได้ verify เข้า Discord ของตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่เว็บไซต์เหมือนเดิมครับ มาหน้านี้นะครับ โอเค อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับไปนะ แล้วก็จากนั้นไปลิงก์นะครับ กดอันที่สองนะ ไป link your wallet to Discord นะครับ อ่า ให้เรานะครับกดมาที่ตรงนี้เลยครับ my dashboard ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะแจ้งนะครับ ให้เรากด setting แบบนี้ครับ แล้วมันจะมี wallet setting นะ ให้เรากดอย่างนี้นะ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกนะครับ wallet นะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อ wallet ของเรานะครับ จากนั้นนะครับพอเราเชื่อมต่ออ่า wallet นะครับเข้ากับ Discord ของอะไรของเราให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้เลยครับ เป็น leaderboard เป็นภารกิจให้กับเรานะครับ เราเนี่ยหนึ่งนะครับ เริ่มแรกเลยให้เรานะครับมาทำการสร้างนะครับ โดยสร้าง reference link นะครับ เพื่อที่จะไปเชิญเพื่อนเข้ามานะครับ เขาบอกว่านะครับสูงสุดที่เราสามารถเชิญเพื่อนได้ เราจะได้รับ สองร้อย point นะครับ ก็คือ ยี่สิบ คนนะอ่าประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้อ่าข่าวสารนะครับของตัว AirDrop ภาคสองเนี่ยให้คนได้รู้จักมากขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาทำภารกิจนะครับ แล้วก็รับ point นะครับ ยิ่ง point เราเยอะเนี่ย เรายิ่งจะมีโอกาสได้รับในส่วนของอ่าเรื่องของ AirDrop นะครับผม ในส่วนตัวของภารกิจต่างๆเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมาย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเกมนะครับ ถ้ามันขึ้นเกมแบบนี้เนี่ยก็คือให้เราไปทำภารกิจในเกมทุกอย่างเลยนะครับ ภายใน สิบเจ็ด วัน สีผมสีอะไรก็เลือกเอาได้นะครับ นี่ทรงทรงผมทรงผมนะครับ อยากได้แบบไหนนะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนี่นี่นี่ อ่ายิ้มดีกว่าแล้วก็รอนะครับผมจากนั้นเราก็จะ save นะ ทีนี้มันก็จะเข้าไปสู่ในในเกมนะครับผมนี่เห็นไหมเริ่มแรกเลยโอ้โหน่าเล่นจัดเนี่ยเป็นเกม Play to Earn หรือ NFT ที่น่าเล่นนะครับผมนี่บังคับด้วย W นะครับผมได้เลยนะ อ่ากด E นะครับนี่กด E นี่คือคุยนะคุยกับอลิสก่อนอลิสจะพาเราแบบว่าเป็นตัวนำเมืองนะครับผมนี่พาเรา ไปที่เมืองนะครับผมแชทแชทมีแชทด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเอา quest อะเริ่มแรกนะครับผมปุ๊บ คุยกับอลิสเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า look นะครับผมนี่มองไปข้างรอบๆครับเราก็จะเห็นแบบว่าประมาณแบบเอ่อ เนี่ย complete นะครับทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะแบบว่ามีให้เราเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่างๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเนาะเรากด Tab ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่คำว่า quest นะครับและจากนั้นเนี่ยให้เราดู quest นะ quest เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เรากด B นะครับเพื่อสร้างนะเพื่อสร้างนะครับให้เรากด B ปุ๊บกด B ขึ้นมาเราก็จะเห็นโฮมสเตย์นะครับจากนั้นนะให้เรากดโฮมสเตย์แล้วก็ หาตำแหน่งวางนะครับเราจะวางโฮมสเตย์ที่ไหนเราจะวางตรงนี้เนาะการหันนะครับหันให้กด R นะครับผมนี่ R นะครับเราจะหันหน้าแบบว่าเออบ้านเราเนาะสระน้ำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหาที่วางนะครับก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้นะโอเคเราก็วางให้เรากดออกนะครับนี่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ของเราครับผมเห็นเรียบร้อยจากนั้นก็ไปคุยกับอลิสเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็จะให้ quest เราก่อนนะช่วงแรกนะครับผมอ่าโอเคเราก็รอ quest ใหม่ครับผมปึ๊บนี่ก่อนที่เราจะทำฟาร์มเราต้องแบบว่าตั้งบ้านก่อนนะครับผม ตั้งบ้านอันนี้คืออะไรเนี่ยเอาคุยกันก่อนครับคุยกันก่อน คุยกันก่อนนะอ่ะเคลมอ่ะเฮ้ยมีเหรียญแล้วนะอันนี้คือตัวตัวเหรียญโทเค็นนะครับที่จะให้เรานะเออที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถ earn ได้นะครับผมนี่ บี เจ นะครับ quest อ่ะรับ quest กระจายครับอ่าให้สิบ common stone อ่ะก็คือเหมือนจะให้เราแบบว่า ไปขุดอ่ะให้เราไปขุดนะประมาณนี้นะครับ quest นะน่าจะเป็นโต๊ะสร้างเครื่องมือสร้างอะไรหรือเปล่านะครับอ่ะรอนะครับเรียบร้อยได้โต๊ะมาแล้วครับ craft table เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไป craft table นะครับกด B ขึ้นมาครับ เหมือนเป็นโต๊ะทำงานนะเอออันนี้เป็นโต๊ะทำงานครับโต๊ะทำงานเนี่ยจะเอาที่ไหนนะครับกด R นะเพื่อหันนะครับนี่โต๊ะทำงานที่สูงๆหน่อยสูงกว่าบ้านนะ <laughs> วางไปก่อนช่วงนี้นะครับผม วางไปก่อนจากนั้นนะครับให้ไปคุยกับอลิสเหมือนเดิมครับ ทำตาม quest ไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มงานเริ่มงาน ปุ๊บปั๊บปั๊บ จากนั้นให้เราไป craft นะเขาบอกว่าให้เราไป craft นะครับ craft เลยวะ อ่า craft นี่นะครับผมนี่โต๊ะเครื่องมือ craft มาเลย craft ปั๊บ รอนะครับ อันนี้คือโต๊ะโต๊ะ craft ทำงานเรานะอ่าวางจะแบบว่าช่วงแรกก็ หาตำแหน่งก่อนนะครับยังไม่เป็นที่เป็นทางนะโอเคไปคุยกับอลิสนะครับอลิสน่าจะให้เราเริ่มที่จะไปทำงานขุดหินนะครับเพราะว่าเรา craft โต๊ะเสร็จแล้ว โอเคเฮ้ยมาแล้ว เริ่มมีค้อนแล้วครับต้องคุยกับอลิสก่อนแล้วก็ เหมือนอลิสจะให้ค้อนนะทีนี้ปรับอ่ะ คุยคุยคุยเขาเรื่องอยู่นะครับ โอ้ยของมาแล้วครับเครื่องมือเครื่องมือทำสวนเพียบเลย อ่า จะให้เรา craft เครื่องมือไปก่อนนะช่วงนี้นะครับช่วงแรกนะ แล้วก็ go to go to นะครับอ่าสาม common stone นะ เหมือนจะให้เราไปขุดแล้วใช่ไหมโอเค เราต้องมีเราต้องไปขุดอ่าเราต้องไปทุบหินที่ tier ต่ำๆนะเมื่อกี้ tier มันสูงเกินนะครับเออนี่ได้ได้แล้วได้แล้วโอเคขุดหิน เขาบอกว่าให้เราขุดหินสามก้อนนะครับเป็นแบบว่าระดับ common นะหิน common สามก้อนครับนี่เรียบร้อยไป สามก้อนแล้วไปส่ง quest นี่เรียบร้อย ครับเสร็จแล้วทำไงให้เราวางใช่ไหมต่อไปอ่ะเรารู้อยู่ place seed place seed คืออะไรวะวางนะครับผมน่าจะวางนะอ่ะกด B นะครับวางนะ อ่าแล้วก็หาตำแหน่งวางนะครับกด R เลื่อนตำแหน่งนะครับโอ้โหเราอยู่ที่สูงๆไปเลยนี่การ วางเสร็จแล้วนี่ แล้วก็ไปคุยนะครับนี่ คุยกับคนเดิม ส่ง quest เรียบร้อยเธอจะให้อะไรเราอ่ะสงสัยจะให้เราไปขุดผักนะต่อไปนะครับให้เราไปเก็บผักดูจากทรงแล้ว เอ็น พี ซี เยอะนะเออ support เราเยอะอยู่โอเค อ่าเริ่มมีของแล้วครับ ก็ให้เราไป craft carrot seed อ่า craft carrot seed ครับ สามชิ้นเหรอ carrot seed สามชิ้น ครับหนึ่ง สามอ่ะครับสามชิ้นครับผมเออเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ น่าสนใจนะมี craft เมล็ดพันธุ์ ทำเมล็ดพันธุ์แล้วก็ให้เราปลูกอะ่ะผมดูแลดูจากทรงนะครับโอเคครับผมเอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับผมผมอันนี้เนี่ยเอาเกมที่รีวิวเฉยๆนะครับจากนั้นนะให้เราไปดู quest นะครับผมว่าเขาให้เราทำ quest อะไรบ้างอ่าใน leaderboard นะครับก่อนที่เราจะมาเคลมเอาคะแนนนะครับใน leaderboard ของเว็บไซต์เหมือนเขาจะให้เราเชื่อมทุกอย่างเลยเนาะอ่ะมันถึงจะขึ้นเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้กับเพื่อนดูนะครับผมว่ามี quest อะไรบ้างเพราะว่าใช้คุณสมบัติการจัดสวนนะครับตรงนี้นะเออทำสวนด้วยนะครับแล้วก็ประดิษฐ์ตะกร้าส้มนี่นะเออ ก็จะเป็น quest นั่นแหละนะครับ quest ในเกมนะให้เราทำไปเรื่อยๆแล้วก็มาขอรับคะแนนนะครับคะแนนพวกนี้เนี่ยก็จะไปรวมใน leaderboard นะครับตรงนี้นะอ่ะเวลาเขาแจก AirDrop เนี่ยเขาก็จะแจกตามรายชื่อนะครับเราก็เห็นกระดานผู้นำอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมกระดานผู้นำคะแนนแต่ละคนนะครับผมนี่เห็นไหมเออคะแนนก็ยังไม่เยอะนะทุกคนนะช่วงนี้นะครับคนยังไม่รู้จักนะคนยังรู้น้อยอยู่นะครับก็สามารถไปทำได้นะณปัจจุบันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจครับอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมทำฟาร์มก็อย่าลืมครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตามที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะเอาลิงก์ให้กับเพื่อนๆดูนะว่าเกมนี้มันน่าสนใจจริงๆนะครับเหรียญเนี่ยสามารถซื้อขายใน ไบแนนซ์ ได้ครับอันนี้น่าสนใจสุดๆฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ